ครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาคุยกับปู่กันนะครับผมเนาะ ปู่สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
เป็นไง เป็นไงมาไง
นี่ก็มานั่งเบิ่งตัว
มา คุมงาน
ให้กำลังใจมา
<laughs> อืม
เบิ่งผลงาน
มาเบิ่งผลงาน
ดูผลงาน
มาดูผลงานนะ
สองวันแล้วนะเมื่อวานไปใส่คือบ่มา
เป็นไง ฮะ
เมื่อวานไปใส่คือบ่มา
หัวตะมาเลยปู่
มาที่บ้านมา
ครับหัวตะมาตะกกอก
โอ้นอนย่างอยู่ภูกอกเลย
ครับผมนอนอยู่กกอก
เฝ้าทับ
อ่ะเฝ้าฐานทัพอยู่ กลับมาเมื่อวานนี่ล่ะมาฮอดยามมื้อแลงปู่กลับบ้านแล้ว
ไปนอนใส่บ้านไหน
นอนในนี่ครับไอ้มันสิมีผู้ผมเช่าบ้านไว้อยู่
โอ้
บ้านห้องห้องไร
อยู่อยู่อยู่กุลคำหรืออยู่จำปา
กุดเรือคำครับผม
กุลคำ
ห้องไรไหม ซื้อบ้านบ้านห้องไรหม่องเขาเจ้ารับซื้ออั่นพวกข้าวเปลือกพวก หยัง
โอ้พุ่นมองเปลือกทางออกพุ่น
ครับผม แม่นครับ
อ่า
ทางออกทางเมืองเราพู้นล่ะ
อ่า
เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดผลงานดีบ่
จังว่ายังกำลังอ่านอยู่ยังว่าลง
<laughs> กำลัง เออ
ขุมได้สูบน้ำเมื่อวานก็สูบ
โอ้ยสูบแล้วเมื่อคืนฝนตกอีกต่างหาก
บ่ตกก็บ่แห้ง
เออตกคราวเดียวเมื่อคืนนี่
น้อยๆนึงก็แห้งมันก็จืดกว่านี้
อืม
เอาเบิ่งเขาเจ้าจัดการ
อืม ว่าซั่นเถาะ
มื้อนี้ดัดเหล็กมัดเหล็กแต่เช้ามานี่
อืม
นอนเบิ่งอยู่นี่โอ้ขนาดนี้เอ้าแม่นมันแล้วหรือแม่นสิล่มเรื่อง ดำเนินงานแล้วบ่
<laughs>
เจ้าว่าได้ตอหม้อหนึ่งแล้วได้แม่นบ่ทุกบ้านนี่
ว่านติ
เออ
ว่านนี่ก็บ่รู้คือกันปู่
แล้วมันได้ตอหม้อหนึ่งแล้ว
อืม
จักหน่อยย่างไปเบิ่งอีก
ครับ ได้กินข้าวเช้าแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้ว ย่าไปไสคือบ่พามานำแหน่
บ่มาเรามาบ่ได้
เออ
เราพักผ่อน
ไปพักผ่อน
เฮ็ดติ๊บเรา
บ่แม่นไปหาปลาอีกแล้วบ่
บ่
บ่ลัก <laughs> ลักลงทุ่งแล้วบ่ปู่บ่อยู่
บ่ ได้แต่
<laughs>
ได้ตั้งแต่ ได้ติ๊บมาขายให้เราสองมื้อ
โอ้ได้สินโอ้
ของเขามาขาย
โอ้ได้เอาแต่กระติบข้าวมาขาย
เออ ฝีมือเรา
เอ้าอั่นย่าเป็นคนตักเองติกองข้าว
เออเฮ็ดเอง
อืม
แต่ว่าเอามาให้ แม่บุตรขายให้
เออ
ในการเลยเราขาย
ได้การก็ได้อยู่นั่นแหล้ว ถ้าติบข้าวธรรมดาก็สิได้อยู่แต่ว่าถ้าติบข้าวมีชื่อก็สิท่าจักหน่อย
แพงให้จักหน่อย
<coughs> ท่าจักหน่อยพร้อมพู้นล่ะติ
เออทาพร้อม
ตอนนี้คิวยาวพร้อมบ่ โอ้นะครับผมก็นั่นแหละ
ทา ไปได้กระจดมา
อันนี้ลักมาหรือบอกทางเรือนมานี่
ลักเลยนะ
ลักมาติเจ้า <laughs>
ก็บ่จักแล้วก็บ่เห็นยามมื้อเช้าบ่ลักดอกเว้ยเอาติ๊บใส่กระสอบแล้วก็ขึ้นรถ
โอ้
ว่าจะเอาไปขายให้พุ่นแล้ว
โอ้ โอ้เอากระติบมา
เราก็
บ่ได้แต่บ่ได้บอกย่าได้บ่มานี่แม่นบ่
บ่
บ่ได้บอก <laughs>
แต่ว่าจัดกระติบละ
โอ้ครับ
รู้จักแล้วประมาณ
อืม นะครับผู้ใดสนใจกระติบข้าวนะครับ
นั่น
สั่งสั่งได้ผ่านปู่ผ่องนะครับผม
ว่าง
อืม
กินแม่ข้าวโพดรองท้อง
โอ้ครับผม
ของกินเบิดสามฝักแล้ว
โอ้ขอบคุณครับเอาปู่บ่กินบ่
กินแล้วไปสิเงินสักพักมัน สามแล้ว
<laughs>
กินเลย
อืม
แม่บ่ต้อยซื้อให้ว่างั้น
อ๋อครับผม
เขาเจ้ามาขาย
โอ้ไทบ้านไทบ้านแถวนี้เพิ่นมาขาย
เออ
อ๋อ
เขาเลยซื้อให้แล้วมากิน กินเลยแล้ววะ มันจะกินเบิดหลายฝักกัน
อืม
หาฝักซึ่งจะกินฝักหนึ่ง
<laughs> โอ้ อันนี้ห่มเบิดมื้อเด้ห่มนี่นะ
ไม่เบิดมืออะไรวะ
เออนอนได้เบิดมื้อเด้ปู่
ที่กลางอยู่พูดก็เลยย้ายมาใหม่มันบ่บ่เบิดมือกัน
เออ
เที่ยงบ่ายนะบ่ายแล้วหายไปเลยอันนี้บ่ายมันยังหลับตัวนี้อยู่
ห่มนี่มันเบิดมื้อ อืม เออบ่ายหลับแล้วก็มัน
หลับกกดูตัวนี้
กกดูตัวนี้
คำเลย
กาเพิ่นก็ใหญ่ก็สิได้ลงนาแล้ว
พอดีง่ายพญานาคมาแล้วก็
เออ
ง่ายปูมาหอดก็ดำนาเลย
ก็สิได้ลงดำนาติ อ๋อ อยู่พุ่นดำไป
ดำแล้วมาเสือดำแล้ว
ลุงลุงลุงเสือดำแล้วบ่ โอ้บ่ได้ไปแต่เบิ่งทางพุ่นจักเทื่อปู่
หลายวันหลายหลายวันแล้ว
ครับ
จ้างจ้างคนดำซอยว่า
อ๋อเพิ่นจ้างคน เดี๋ยวนี้จ้างคนมื้อละจักบาท
มันสามร้อย
ป๊าดโธ่ค่าแรงขั้นต่ำเลยเนาะ
เออขั้นต่ำเลยสามร้อย
<laughs> กินอยู่กับเราหรือเขาเจ้ากินเอง
เลี้ยงเขาอยู่หั่นแล้ว
นั่นโอ้ยมันคักกว่าค่าแรงขั้นต่ำพุ่นน่ะ เออ
สี่ร้อยบ่ได้จะมาปล่อย
โอ้สี่ร้อยปล่อยหากินเอง
เออ
โอ้สามร้อยนี่กินอยู่กับเราอีก
มันกินอยู่กับเฮา
โอ้ตายบัดนี้ บัดนี้ได้ได้ข้าวกิน ได้ได้ข้าวกินบ่ได้ฮอดขาย
อืม
<laughs> คุ้มบ่ล่ะบัดนี้
บ่คุ้มดอกเฮ็ดนาขาดทุนตลอด
อืมพอได้กินติ
อืมแรง
พอได้ว่าได้กินข้าวใหม่นำเขาเจ้าเนาะ
แรงงานมันสูงเบิดคุนะคุแนว
อืม ค่าน้ำมันก็แพงบัดนี้
อืม
น้ำมันก็แพงแรงงานก็สูง
สูง
โอ้ยปุ๋ยก็แฮงแพงขึ้นเอาขึ้นเอาค่าข้าวโลละเท่าใดเดี๋ยวนี้เอา ข้าวโลหนึ่งนี่
ก็เปลือกมันโลนึง
เฮ้อเฮ้อบ่ได้ขายเฮ้อบ่ได้ขายแต่กินก็บ่พออยู่ติ
เอาไปขายเปลือก
เออ
เขาว่าเขาเอาไปขายเลย ก็เปลือกมันโลละสิบกว่าบาทนึงเลยนะ
โอ้โลละสิบกว่าบาท ปุ๋ยปุ๋ยห้าสิบโลเท่าไหร่พันห้า
ห้าสิบโลขนาด
<laughs> ปาดโต
เพราะว่าเขาถล่มหมองเงาปุ๋ยเด้ยูเครนเลยไปรัสเซียเฮ็ด
อ๋อ
อ้าวเครื่องคือบ่ติดบ่เนี่ยคือลืม
เอ้าไอ้นี่เด้ ไอ้ปู
ฮะ
อยู่อุดรมันก็มีแต่โรงงานผลิตนะมันมีแร่อิหยังก็เจ้าแร่อิหยังแตนๆนี่แหละพอนสแตนน่ะ เออ พวกผลิตปุ๋ยอ่ะ
แหละ อ๋อ
เออ ในประเทศไทยก็มีมันเป็นหยังปุ๋ยมันคือแพงแต่เอา
อ้าวอันนี้เขาผสมแล้วอันนี้บ่มีฤทธิ์เดชหยังดอกนะหินภูเขาสีซื่อๆสีไปผสมหมู่ซื่อๆผสมน้ำเชื้อเนาะเอาไว้
เออ เออ อืม แต่กี้บ่มีปุ๋ยคือปลูกข้าวได้กินอยู่เอา
เอามันอาศัยปุ๋ยคอกเลยตะกี้พ่อแม่
เออ เออ
ปุ๋ยงัวปุ๋ยควายปุ๋ยไก่
โอ้
ปุ๋ยหมู
ซุมื้อนี้หมูก็หาย
เออ
ขี้หมูก็ยังได้ขายถุงกระสอบบ้านผมก็เขาเจ้าก็ขายกระสอบเท่าใดสี่สิบบาท
ขายเบิด
ขี้ควายขี้ควายใน
ปุ๋ยงัวปุ๋ยงัวปุ๋ยงัวควาย
ห้าสิบบาทกระสอบหนึ่ง
หาเออซ้ำกันซ้ำกันอยู่นี่ก็ซ้ำกัน
อืม ได้ขี้หมูนั่นสี่สิบบาท
ขี้ไก่ขี้ไก่
แต่ แต่ว่าขี้ฮะ
ไก่ไก่
ขี้ไก่ก็เป็นร้อยพู้นแหล้ว
โอ้แพงเนาะขี้ไก่แพงกว่าหมู่เนาะ
<laughs> มันแพงกว่าหมูมันหายาก
ดีกว่าหมู่ว่าขี้ไก่พันธุ์แหม
เออ โอ้ยถ้าขี้ไก่พันธุ์น่ะมัน
เขาใส่ขี้แกบ
ผมซื้อตอนนั้นมันเท่าไหร่วะผมซื้อไปใส่อยู่เรือนน่ะแปดสิบบาทพุ่นเด้ปู
ใส่ ใส่ขี้แกบพร้อม
กระสอบหนึ่งอะขี้ไก่อะ
ใส่ขี้แกบพร้อมนะ
เออ
ใส่ขี้แกบไปใส่แล้วก็ไก่ขี้ใส่แล้วก็ร่นตัก
เออ
ไปขายเลย
นั่นแหละ แปดสิบบาทพุ่นเด้กระสอบหนึ่งขี้ไก่อะ เกือบร้อยเองวะ
โอ้แพงเนาะ
แพงครับ
อ้าวเครื่องคือบ่ติดนี่
บัดซุมื้อนี้ก็สิมันก็สิบ่พอกัน กับอันปุ๋ยเคมีพู้นแหล้วปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้
ทำกันเลย
<laughs> นะเอาเดี๋ยวไปเฮ็ดงานซอยเพิ่นก่อนปู่
อ่าไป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 คุมเครื่องแล้วพอเครื่องบ่ติดแล้วเขาดึงตาดำตาแดงแล้ว
ขอบคุณครับ <laughs> ครับผมครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเด้อครับผมสวัสดีครับเอาไปแล้วได้ข้าวโพดเนี่ย <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ